หลายคนไม่รู้จักชีวิตตัวเอง เพราะมัวแต่อุทิศเวลาและอุทิศชีวิตของตัวเอง เพื่อเรียนรู้ข้อผิดพลาดของคนอื่นค่ะ เป็นไหมคะที่บางครั้งอ่ะเรามัวแต่มองว่าคนนี้ไม่ดี คนนี้ไม่เก่ง คนนี้ทำอะไรไม่ถูกใจเราเลย คนนี้ไม่เห็นเป็นแบบที่เราคิดเลย ลูกไม่เป็นแบบนั้น สามีไม่เป็นแบบนี้ เพราะเราอ่ะมีความรู้สึกว่าเขาไม่ได้ดั่งใจเราใช่ไหมคะ มันก็เลยทำให้เราไม่เคยเจอความสุขในชีวิตค่ะ ถ้าวันนี้คุณกลับมามองคนหนึ่งคนที่อยู่ตรงหน้าคุณ แล้วคุณลองมองเห็นข้อดีของเขา หรือคุณลองมองเห็นว่าเฮ้ยเขามีอะไรที่ดีแล้วอยู่ตอนเนี้ย คุณก็จะเริ่มมองเห็นข้อดีหนึ่ง สอง สาม สี่ค่ะ ครูซ่าอยากจะบอกเลยนะคะว่าเราอ่ะไม่ต้องเรียนรู้ข้อผิดพลาดของคนอื่นค่ะ แต่เรามองข้อดีในตัวคนอื่นเลยดีกว่า มันทำให้คุณมีความสุขมากขึ้น เหมือนกันค่ะ ความสุขของคุณก็เกิดจากการที่คุณได้เรียนรู้ตัวเองค่ะ อะไรที่ผิดพลาดก็ให้อภัย ส่วนอะไรที่มันทำให้เราคิดดี คิดบวก มีพลัง แล้วมีความสุข เราก็คิดเพิ่มขึ้นค่ะ ชีวิตเราเลือกได้ค่ะ อยู่ที่ว่าเราโฟกัสตัวเองหรือโฟกัสคนอื่น แล้วก็โฟกัสสิ่งที่ตัวเองทำดีที่ผ่านมาหรือโฟกัสแต่ความล้มเหลว ดังนั้นชีวิตจะมีความสุขมากขึ้นถ้าคุณเปลี่ยนโฟกัส แค่โฟกัสเปลี่ยนชีวิตก็เปลี่ยนค่ะ